สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็มี All New Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะรุ่น Prestige นะฮะเข้ามา หนึ่ง คันนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับ เป็นรถที่ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับผมนะก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้เดือนกุมภาหกหกนะครับ All New Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสามนะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย จุมกะสวัสดีแม่เอลบองโอนกรุบกรุบคเนียบัตรสวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มี All New Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น Prestige นะครับนี่ฮะ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่าตัวท็อปนะแล้วก็ล้อแม็กสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะก็คือตัวนี้เลยนะครับตัว Prestige ตัวนี้นะฮะตัวนี้จะสตาร์ทด้วยกุญแจ แล้วก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับก็จะมีสีขาวเทานะฮะแดงเทานะครับแล้วก็สีดำเทาตัวนี้นะฮะโทนสีก็จะเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีสีเทาตรงฝาครอบเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะฮะโลโก้ก็เป็นโลโก้นูนนะฮะแบบชุบโครเมียมนะฮะคำว่า Scoopy นะฮะเนี่ยสีของเขาก็เป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับสำหรับ Scoopy ตัวนี้นะฮะแล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับตัวสตาร์ทด้วยกุญแจตัวนี้นะครับ เพราะว่าโทนสีก็จะออกเรียบๆนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ส่วนเปิดเบาะก็เปิดตรงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรีโมทเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะสวยงามนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะแต่ว่าไม่รู้ราคานะฮะตัวนี้ก็วันเดือนปีที่ผลิตก็วันที่ หนึ่ง กุมภานะฮะหกหกนะครับ ก็วันนี้วันที่ หกนะฮะรถก็เพิ่งมานะครับ ตัวนี้ก็ผลิตได้ ห้า วันนะครับ ทุกวันนี้นะครับเขาก็มีวันเดือนปีผลิตนะครับ ให้เราได้รู้นะครับว่ารถที่เราซื้อนี่วันเดือนปีผลิตเท่าไหร่นะครับผมนะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่สวยนะครับผมผมว่าสวยนะครับ สีนี้นะครับ สีก็จะออกดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสีเทาตัดนะฮะสวยงามเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็รุ่นล้อแม็กตัวรองท็อปตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่าตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนั้นจะเป็นรุ่นคลับ สิบสอง นะครับนี่ฮะข้างหน้าของเขาสวยงามมากนะครับ สีดำเงานะฮะตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะไฟหน้ากลมนะส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ระบบเบรกเป็นแบบ combine brake นะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนี่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ ตัวนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหน้านะฮะ ตัวนี้ล้อหน้านี่ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาดยางนี่ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ นะฮะ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนยางนี่ใช้ของดันลบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะครับผมนะ จะไม่มียางในนะครับผมนะ นี่ฮะล้อแม็กลายใหม่สวยนะครับผมนะ กระบอกโช้คนี่ก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะ ปั๊มดิสก็จะเป็นปั๊มดิสแบบลูกสูบเดียวนะฮะ ตัวนี้เบรกหน้านี่เป็นแบบ combine brake นะครับ เนี่ยเวลาเรากำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ก็คือเบรกข้างเดียวนี่ติดทั้งสองล้อเลยนะครับ ก็จะช่วยให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับผมนะฮะ เวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะครับ แล้วก็กำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับสีนี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์จะไม่เยอะเหมือนตัวล้อแม็กตัวท็อปนะ ตัวนี้ก็จะมีแค่ข้างหลังตรงนี้นิดเดียวนะครับ ก็มีสามสีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ สีของเขาก็จะออกเงาทั้งคันเลยนะครับ ส่วนราคานี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าราคาที่ผมลงนี่ขายจริงไหม ขายจริงนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับใครที่ สนใจก็สามารถ add ไลน์นะฮะเข้ามาสอบถามหรือว่ามาซื้อได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ต่างจังหวัดเราก็ส่งนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องออกค่าส่งเองนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะฮะล้อหลังนี่ขอบ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะฮะระบบเบรกก็จะเป็นแบบดำนะฮะ ตัวนี้ยางก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ตัวนี้ขนาดยางหลังนะครับ ขนาดยาง หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับผมนะ สวยนะครับตัวนี้นะสวยมากนะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้ก็ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปริมาณกระบอกสูบก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับจุดห้าหนึ่ง ซีซีนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นระบบสายพานแบบ วี แมติก นะ ตัวนี้จะมีสตาร์ทขาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กแบบ กุญแจนะครับ ถ้าแบบรีโมทเนี่ยจะไม่มีสตาร์ทขาให้นะครับ แต่ตัวนี้มีให้นะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะ ก็สามารถรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ เติมได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง ห้าสิบแปด กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคานะครับ ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ ตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ อยู่ที่ ห้าหมื่น สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ จ่าย ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ All New Scoopy นะฮะตัวล้อแม็ก รอง Top ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นผ้าเบาะสีดำนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายแบบวงกลมนะครับ สีแดงนะครับ ไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนกันนะครับ แบบหลอดนะครับ เนี่ยสีของเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะฮะก็จะมีพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ในส่วนของระบบไมล์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะโหมดระยะทางเกจน้ำมันนะฮะ แล้วก็นาฬิกาก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับสำหรับ ไมล์แบบดิจิตอลตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะก็อยู่ตรงนี้นะฮะเวลาใช้งานนะครับก็กดปุ่มลงนะครับ แล้วก็ ขับรถไปนะครับ แล้วก็จอดนิ่งประมาณ สาม วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะก็เครื่องติดแล้วก็บิดไปได้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวนี้ก็มีที่ชาร์จสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับนี่ฮะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็ไปซื้อสายชาร์จมานะครับ เสียบแล้วก็ เสียบกับโทรศัพท์นี่ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนของนะครับนี่ฮะซื้อของซื้ออะไรมาก็สามารถแขวนตรงนี้ได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสองตัวนะฮะแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่จะเปลี่ยนเองนะครับผมนะฮะสำหรับการรับประกันนะฮะ Honda เขาก็รับประกันนะฮะเครื่องยนต์ฮะให้ สาม ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะตัวนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลนะครับไม่หนักมากนะครับสำหรับสกูปปี้ตัวนี้นะฮะ ราคาก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครเคยซื้อเคยสอบถามนะฮะราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ